ไปดูพี่โอซ้อมแล้วเร็วๆ
ใส่ถุงมือแป๊บหนึ่ง
เออเออเออพี่โอค่ะ
พี่โอค่ะ
ครับ
มา
เก็บพุงมาอยู่แล้วเนี่ย
เอออ่ะพี่โอพี่โอทำอะไรอันเนี้ย
พี่โออันแรก station แรกของพี่โอค่ะ
โอเคเลยนะ
อ๋อ
หลักการเล่นนะพี่โอ
one arm dumbbell row ค่ะวันจันทร์
วันจันทร์วันแรกของการฝึก
อ๋อ
เรียกว่า upper body strength ก็คือฝึกความแข็งแรงอย่างเดียว
ค่ะ ทั้งหมดของร่างกายช่วงบน
ใช่
ค่ะ
ก็จะใช้อุปกรณ์ไม่มากเท่าไหร่นะ
ค่ะ
แล้วก็หลักการฝึกก็คือใช้น้ำหนักเหล็กมาก
ค่ะ
จำนวนครั้งน้อย
ค่ะ
แต่ว่าเราจะใช้ทั้งหมดห้าเซต
ค่ะ
ในแต่ละเซตเนี่ยเราจะฝึกประมาณห้าครั้ง
อืม
ต่อต่อท่าต่อเซต
ต่อเซตต่อท่า ค่ะ
อ่านั่นแหละ
อ่ะ พี่โอเลยค่ะ one arm dumbbell row ค่ะ
โอเคครับ
พี่โอได้ลูกกี่กิโลอ่ะ
อ่าปกติปกติพี่โอจะได้ลูกเจ็ดสิบห้ากิโลกรัมนะ
ค่ะ
แต่วันนี้เอาสาธิตแค่นี้พอ
อ๋อค่ะ
ลูกสี่สิบกิโลกรัมพอ
พี่พี่ซิง
พี่สิงขอขำหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวพี่โอจะอ้วก
พี่ซิงเกทับพี่โอแล้วลูกร้อยมาเล่นเลย
โอเคนะ ลักษณะการเคลื่อนไหวนี่เรียกว่า arm dumbbell row
ค่ะค่ะพี่ซิงเอาเลยค่ะอ๋ออย่างนี้นะคะ
การเล่น weight สำคัญมากไม่ใช่
ปกติพี่โอไม่หายใจ
หายใจทั้งเหงือก
หายใจ พี่โอหายใจ
โอเคนะ
ท่าต่อไปค่ะ
ท่านี้ก็ฝึกทั้งหมดอ่า เนี่ยซ้ายขวานับหนึ่งนับเป็นหนึ่งเซตทั้งหมดห้าเซตห้าชุด
ท่าต่อไปค่ะพี่โอ
น้ำหนักอะไรมา ท่าต่อไปเท่าไหร่
Flat dumbbell press ค่ะ
flat dumbbell press ใช่ไหม
ค่ะ
flat ก็คืออุปกรณ์ที่เราใช้เป็นม้านอนราบนะ
อ๋อค่ะพี่โอใช้ไม้นอนราบหรือว่า
อ่า แล้ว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 เราก็ใช้
หนูใช้ไม้อินคายอะหนูนั่ง
แล้วเราก็ใช้เป็นดัมเบลอุปกรณ์ที่ว่าดัมเบล
อ๋อค่ะ ทำอะไรคะพี่โอ
ลักษณะการ ฝึกท่านี้เรียกฝึกกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับ
เป็นเทรนเนอร์
อ๋อเป็นเทรนเนอร์พี่สิงห์เป็นเทรนเนอร์
ครับผมนะแต่จริงๆแล้วพี่โอจะใช้ในอุปกรณ์ที่หนักกว่านี้เยอะมากนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะทุกทีพี่โอใช้ลูกดำเลย อ่ะเทรนเนอร์พี่สิงห์
เทรนเนอร์พี่สิงห์
อืม
อ๋อหนูรู้เข้าใจแล้วเป็นกล้ามเนื้อมัดตรงกันข้ามอ่า
ใช่
เออ
พี่โอทำไปเลยค่ะพี่โอปกติทำกี่ครั้งคะ เอาไม่คุยด้วยเป็นไงอ๋อหายใจอยู่
หายใจอยู่พี่โอบอกว่าประมาณห้าครั้ง
อ่าจริงนี้ทุกเทปเลยนะแกเนี่ย
โอเคตอนนี้
เก่งมากค่ะถ้าต่อไปค่ะพี่โอ
พี่โอ warm พี่โอ warm ก่อนแค่นั้นเอง
อ๋อ warm เหรอหนูนึก
ค่ะ
อ่า
ว่าจริงนี่คือลูกสุดท้ายของการเล่น weight อยู่เลย
ค่ะ
นะ
อันนี้วอลนะคะพี่โอจะเล่น
ก็เล่นเหมือนกันก็คือห้าครั้ง
ห้าสิบ ห้าครั้งห้าเซต
ห้าครั้งห้าเซตแต่ว่าอุปกรณ์นี้อุปกรณ์แค่สาธิตเฉยๆจริงๆแล้วการฝึกมันจะใช้น้ำหนักที่หนักมาก
ค่ะ อ๋อก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของของเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ๆเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ของน้ำหนักเหล็กที่เราที่เราสามารถยกได้
ใช่ เราต้องควบคุมมันให้ได้นั่น
พี่โอไม่ควรพักนานค่ะ
โอเค
พี่โอไม่ได้หนูบอกว่าหายใจทางเหงื่อ
โอเค
พักนานโปรแกรมนี้ไม่ควรพักนานค่ะ
โอเคนะ
ค่ะ ห้าครั้งค่ะ
คือพี่สิงห์ทีว่าปกป้องนะแต่จริงๆพี่สิงห์แทบไม่แตะต้องอะไรอยู่แล้ว
เออ ถูกแค่พี่ซิงระวังไว้เหล็กอย่าอย่าโดนมันโดนหมาของเรา
ค่ะ
พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบเนี่ยเป็นเป็นเป็นเจ้า เจ้าเจี้ยวก็เลยมีที่วางที่วางเท้า อ่าลูกชอยลูกชอยนี่ลูกชอย
ดูการจับเหล็กแล้วก็การ control จังหวะพี่โอไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ
ค่ะ นี่
โอเค
ทุกอย่างสัมพันธ์กันหายใจ
เทรนเนอร์มีส่ง ค่ะ
นี่ถือว่าน้ำหนักเหล็กจริง
จังหวะการลงเหล็กการ control
ค่ะ
อ่า
ท่าต่อไปค่ะพี่โอ
ถ้าต่อไปอะไรเอ่ย
ท่าต่อไป bent over barbell row
Bent over barbell row เป็นการฝึกกล้ามเนื้อหลังส่วนบน
ค่ะ เชิญเลยค่ะพี่โอเดินเชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
เอาเหล็กเท่าไหร่ดีเอ่ย
ตามไปเลยค่ะ
ก็นั่นแหละเดี๋ยวเตรียมไว้ละ
อ๋อเรียบร้อย
อ๋อเตรียมเหล็กไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
เฮ้ยเราวันนั้นลูกสมุนเจ้าพ่อเลยเจ๋งอ่ะ
จริงๆอยู่เนี่ย จริง นี่ฉันฉันเจ๋งกว่าฉันมีโพย
เราเดิน
ลักษณะการ ฝึก
bent bent over bent over bent over barbell row
ครับ
พี่โอขาบาเบลนี่
ปกติพี่โอใช้น้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ
บาเบลแค่บาเบลต่างหากก็สิบเก้าโลแล้วนะ
บาเบลนี่
เออ
ก้านยาวนะแล้วก็นี่หลักน้ำหนักเหล็กก็รวมไปเสร็จก็ประมาณ
ค่ะ บาร์เบลก้านยาว ค่ะ
ประมาณหกสิบกิโลได้แต่ว่าในการฝึกจริงๆนะเราประมาณสองแผ่นใหญ่อีกนะ
อืม สองแผ่นใหญ่แผ่นละยี่สิบกิโลค่ะสองแผ่นใหญ่เป็นสี่สิบ
อ่าอันนี้เป็นแค่สาธิตเฉยๆ โอเค
วันนี้พี่โอไล่ run ไปตามโปรแกรมเฉยๆนะคะแต่จริงๆน้ำหนักของการเล่นเนี่ยมันจะสูงสุดอย่างที่พี่โอบอกจำนวนครั้งน้อยน้ำหนักเหล็กเยอะ
ครับ
ค่ะ ดีมากค่ะ
ดูจังหวะการดึงตัวนะคะเห็นไหมหลังพี่โอล็อกแบนตลอดไม่มีการผ่อนกล้ามเนื้อบริเวณ นี้ทำงานนะคะบริเวณหลัง เห็นดูกล้ามเนื้อที่มันปูดขึ้นมาไหมอ่ะ พี่โอเป็น monster อ่ะ
ไม่ธรรมดา เป็น monster อันนี้ก็ ห้า ครั้ง ห้า เซตเหมือนกัน แต่ว่าน้ำหนักเหล็กก็สูงสุด
ใช่
ใช่ไหมคะท่าต่อไปค่ะ Seated the uh, dumbbell shoulder press
ใช่ ใช่ โอเคเมื่อกี้กล้ามเนื้อหลังส่วนบนนะต่อไปเราจะฝึกกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับ
ใช่ค่ะเชิญเลยค่ะพี่โอ
กลับไปที่เดิม
ตามกลับไปที่เดิม
เหมือนเดินแบบเลยเนาะ
เป็นคนเป็นคนสวยก็ต้องตึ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 ง
ดึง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  กิโลดีคะพี่โอเดี๋ยวหนูส่งให้
เดี๋ยวไป warm ก่อนหัวไหล่อันตรายสำหรับพี่
ค่ะ
อ๋อหัวไหล่อันตรายค่ะ
ค่ะ พี่โอเคยบาดเจ็บที่หัวไหล่มาก่อนนะคะการเล่น weight นะคะสำคัญมาก warm ให้ถึงกันนะคะ warm ให้กล้ามเนื้อมันอุ่นเครื่องแล้วก็ทำงานดีจะได้ไม่เกิดการบาดเจ็บเพราะว่าการเล่น
โอเค
weight เนี่ยใช้เปอร์เซ็นต์ของเหล็กค่อนข้างหนักสำหรับโปรแกรมนี้ใช้
ได้
เชิญพี่โอ warm เลยค่ะ
ความแข็งแรง
ครับ
นี่มาหนูไปทุก station หนูนั่งหมดอะค่ะหนูเป็นคนก้นใหญ่ หนูพัฒนาก้นหนูอย่างเดียว
ให้ให้
ค่ะ
พี่โอเหมือนตุ๊กตาที่ตุ๊กตาที่เขาทำขึ้นเลยอ่ะคือมันเป็น
เป็นก้อนๆเหมือนตัวมิชลิน
เออเป็นก้อนเป็นสัดส่วน เออเหมือนตัวมิชลิน
เออเดี๋ยวพี่โอว่าทำแกล้งอุ้ยเละหล่น
อุ้ย
พี่โอคะเนี่ยอันนี้ได้กล้ามเนื้อเลยนะคะ
หัวไหล่ตอนนี้ concentrate อยู่
อ๋อเหรอ
กล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านบนนะคะ
ครับผม
shoulder press นะคะเออไม่ใช่ค่ะ
กล้ามเนื้อมวลรวมของหัวไหล่ทั้งหมดเลย
ถูกถูก shoulder press dumbbell seated dumbbell seated
ถูกแล้วนะคะ
อ่า
ที่แปลว่าเก้าอี้จะนั่งอย่างงี้
นั่ง
ก็คือฝึกห้าครั้งห้าเซตเดี๋ยวเราจะฝึกจริงๆนะน้ำหนักเหล็ก
เดี๋ยวเอาผ้าให้พี่โอ
พี่โอปากเขียวค่ะท่าน
ลองดู
นี่ของพี่โอป่ะ
ผู้ชม ของพี่โอค่ะ
พี่โอขา
นี่นี่มีพริตตี้ส่งผ้าด้วยพริตตี้ส่งผ้า
โอเค พาเช็ดเท้าเนี่ย
ไม่ใช่ พี่ตา
<laughs> โอ้โห
นี่พริตตี้
เทรนเนอร์ที่ไหนเนี่ย
พริตตี้ส่ง
ไม่บึกได้ใจจังเลย
เทรนเนอร์จาก Power Zone Gym and Fitness ค่ะ
ค่ะพี่ซิงมามามาประคองเหล็กพี่โอหน่อย
ครับ โอเคนี่สมมติว่าเป็นน้ำหนักเหล็กสูงสุดของเรา
ค่ะ
ฝึกทั้งหมดห้าครั้ง
ห้าเซต
จริงๆว่าลูกดำ
ห้าเซต <laughs> สะสะ
เห็นไหมคะดูวิธีการส่งเหล็กนะคะซึ่งจะทำให้เราง่ายขึ้นกับการที่เราจะ control เหล็กขึ้นไปสูงสุดของแขน นะคะ
ไหมคะพี่โอออกแรงหายใจออกนะคะ
พี่โอหายใจ
ไม่หายใจ
หายใจให้ถูกมันก็จะผ่อนไปได้ระดับหนึ่งใช่ไหมพี่ซิง
ค่ะ
หน้าก็จะไม่มืดเหมือนมีไฟสองหน้าอยู่ตลอดเวลา
เห็นไหมว่าพี่โอไม่ทำหน้ายับเลยอ่ะ
ไม่ทำหน้ายับทำหน้ายับละไม่หรอก
อ่า พอน้ำหนักยังไม่หนักไม่หนักเท่าไหร่
ใช่ทุกทีพี่โอจะทำหน้า
ถ้าต่อไปเป็นชินอัพค่ะ
พี่โอยังคีบหล่อได้ ชินอัพเราจะเล่นแค่สามเซตพอ เซตละสิบครั้ง
เพราะตัวผมก็หนักแล้ว
ใช่ไม่ไปนะหนูไม่ไป พี่โอกระโดดถึงเหรอคะ
เอาแล้วเอาแล้ว อ๋อพี่โอใช้ฝั่งนี้พี่โอใช้ฝั่งนี้พี่โอใช้ฝั่งนี้
พี่ซิงเอาพี่ โอ้พี่โอไม่กระโดดด้วยพี่โอจะใช้วิธี
อืมแล้วดูต้องดู
ยืนบนแท่น พี่โอสู้ๆค่ะ
พี่โอจับกว้างนะคะ
อันนี้คือ ชินอัพ
ครับ
สามสามเซตสิบครั้ง
ใช่
ก็คือสิบครั้งสามเซตที่พูดเลย
จับกว้างได้ตรงนี้ใช่ไหมคะพี่โอ
ใช่จะเน้นคำความกว้างของกล้ามเนื้อปีกด้านข้างนะ
จับกว้างได้กล้ามเนื้อในส่วนแนวกว้างนี่ค่ะปีกค่ะปีกพี่โอ่จะบีบลงมาเนี้ยค่ะ
ใช
ค่ะจริงๆแล้วพี่โอผ่าเอากระด้งใส่เข้าไป
โอเค
อ่า
โอเค
ดูตรงนี้นะคะเห็นไหมการเคลื่อนที่การทำงาน
ไปค่ะหนึ่ง สองดีค่ะพี่โอสามค่ะหายใจด้วยค่ะพี่โอ สี่
สวยมากเลยพี่เจี๊ยบ
ห้าค่ะ
เป็นการเคลื่อนแบบขึ้นลง
ขอแต่งงานขอแต่งงานหก
ขอแต่งงานกับลมดอยพี่โอ
เจ็ดดีค่ะแปดแล้วค่ะ เก้าค่ะ สุดท้ายค่ะเอิบเอิบ perfect ค่ะ
สังเกตได้พี่โอจะขึ้นสุดลงสุดเวลาที่เราออกกำลังกายขึ้นสุดลงสุดกล้ามเนื้อก็ทำงานเต็มที่
ก็คือทำท่านี้แหละทำ chin up นี่แหละสิบสิบครั้งสามเซตแต่จริงๆแล้วพี่โอก็จะมีเหล็กถ่วงด้วย
ใช่ น่าเลยน้ำหนักเหล็กจริง
พี่เจี๊ยบหนู test ได้ไหม
ได้ทำเลยยี่สิบที
อุ้ย
ไปอึ๊บหนึ่งดีมากพี่ซิงเออพอแล้วลงมาเหอะอายเขาว่าเออลงมา
perfect
ลงเถอะนะ
ลงมา ลงเถอะ
ลงเถอะพอครั้งที่สี่มันจะแย่เอา
ดีมากค่ะ ทีนี้เนี่ยที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยคือวันที่หนึ่งก็คือวันจันทร์
วันแรก
นี่คือวันจันทร์ upper
ทีนี้เราจะมาดูวันอังคารซิว่าพี่โอว่าซ้อมอะไร
โอเควัน
อ่ะพี่โอไปเลยค่ะวันอังคารก็มี
เดี๋ยวของ
เล็กหลัง
วันอังคารเขาเรียกว่า low lower body
ค่ะ
volume การฝึกแบบ volume เราใช้อุปกรณ์ไม่มาก ฝึกท่าไม่มาก
ค่ะแต่ว่าจำนวนเซตเยอะ
จำนวนเซตเยอะ
ค่ะ
จำนวนครั้งเยอะ
ค่ะ
ก็คือสิบครั้งต่อเซต
ค่ะ โอ้โหมีเป็นเทรนเนอร์ที่ดี พี่โอคะท่าที่หนึ่งค่ะ leg press ค่ะ
โอเค leg press
ต้องไปข้างใน
ต้องข้างใน
นู่น
เข้าไปเลยค่ะ อันนี้เป็นโปรแกรมของวันอังคาร
พี่เจี๊ยบ
ก็คือ lower body
lower body
ช่วงล่างทั้งหมด
ช่วงล่างทั้งหมดอันนี้
volume
เป็น volume
leg press
อันนี้คือ leg press
ลักษณะการฝึกแบบ volume เป็นลักษณะการฝึกเพื่อขยายกล้ามเนื้อ
ค่ะ อืม ค่ะ
ดังนั้นเราจะใช้จำนวนครั้งเยอะจำนวนเซตเยอะ
ค่ะจำนวนครั้งเยอะจำนวนเซตเยอะก็
ครั้งเยอะเซตเยอะน้ำหนักนะคะ
แต่ว่าอุปกรณ์ไม่เยอะ
อ๋ออุปกรณ์ไม่เยอะแต่น้ำหนักเยอะ
ใช่
ค่ะ น้ำหนักเยอะ น้ำหนักเยอะ
น้ำหนักเยอะ
ไม่ไม่น้ำหนักเยอะในนี้หมายถึงว่า
แบบ control ได้
อ่าที่เราควบคุมได้ในจำนวนสิบครั้ง
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์สมมติว่ายกได้หนึ่งร้อย
โอ้โห
maximum ของเราก็ยกประมาณแปดสิบกิโล
ก็สรุปว่าน้ำหนักเยอะจำนวนครั้งเยอะ
อืม
เอ่อเซตเยอะจำนวน station น้อย
เยอะหมด เยอะหมด เยอะทุกอย่าง เยอะหมด เยอะ
เราข้ามไป train คนอื่นได้ไหม
เราก็เยอะด้วย
อ่ะ
อ่ะอ่ะ
มาดูเลยดีกว่า
สิบครั้งสิบครั้ง โอเคมันจะเถียงกัน
ท่านี้เรียกว่าท่า leg press นะเป็นการสร้างกล้ามเนื้อต้นขาที่ที่ดีที่สุดเลย
ค่ะ
ก็จะฝึกทั้งหมดสิบครั้งสิบเซตอันนี้จะเป็นสาธิตน้ำหนักจริงนะพี่โอจะใช้หนักเหล็กนี้ประมาณสองเท่าเกือบสามเท่า
ค่ะ
พี่จริงจะบอกอะไรให้พี่โอตอนที่ฝึกเพื่อไปแข่งชิงแชมป์โลกพี่โอถีบเจ็ดร้อยห้าสิบกิโลหนึ่งตันก็คือ หนึ่งพัน กิโลมากกว่าครึ่งตันนะคะพี่โอถีบพี่โอเป็นผู้ชายเอเชียที่แข่งแล้วมีขาสำหรับบอดี้บิลเดอร์ที่สวยมากขาขนาดใหญ่เท่ากับเอวเราเนาะ
ค่ะ สิ่งที่พี่โอไม่พลาดคือการหายใจที่ถูกต้อง
ใช่ทุกจังหวะมันมีผลกับการบีบเลือด
อืม
ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อ
ใช่
ท่าต่อไปนะคะคือ leg curl
leg curl โอเคถ้า leg curl
ตอนนี้ตอนนี้พี่โอเดินไม่ได้แล้วพี่โอจะคลานไป
คือพี่โอจะเป็นท่าที่นอนคว่ำ
ค่ะ
แล้วก็บริหารหลังขานะคะ
ค่ะ
อืม
เอาเหล็กกี่โลดีคะพี่โอ
เราเราเรา เรามีหมาของยิมด้วย
อ่ะเขา warm ก่อนเดี๋ยวใส่
ขอ warm ก่อน ขอ warm ก่อน
ทั้งหมดสิบครั้งสิบเซตเหมือนกันนะ
สิบครั้งสิบเซตก็คือทำสิบครั้งสิบเซตน้ำหนักเหล็กประมาณ
โอเค
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ที่เราควบคุมมันได้ในจำนวนสิบครั้ง
ค่ะ ค่ะ พี่โอจะ warm ประมาณสามร้อยครั้ง
ไม่ใช่
เอาเหรอ
อันนั้นอันนั้น burn ไปเลยค่ะ
ค่ะ
นี่คือกล้ามเนื้อหลังขาเห็นไหมนี่คือตั้งแต่ใต้ก้นจนถึงจุดเกาะต้นก็คือใต้เข่านะคะเห็นการเคลื่อนที่ไหมเนี่ยว่ามันบีบตัวเหยียดออกบีบตัว
พี่โอต้องใส่ต้องถอดเสื้อแล้วใส่ G-string อ่ะ
เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวรายการนี้ก็ถล่มทลายหรอก
โอ้ยทุกวันนี้ก็ถล่มทลาย
นะ
อืม
ดูซิเขาโอ้โหดูการทำงานการเคลื่อนที่เวลาพี่โอเคลื่อนที่ของมุมกล้ามเนื้อพี่โอจะเคลื่อนที่อย่างเต็มมุมก็คือขึ้นสุดลงสุดขึ้นสุดลงสุดทุก
โอเค ใช่
ถูก
ครั้ง
ครับ
ต้อง
ไม่ใช่จึ๊ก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 ของให้ผ่าน
ใส่เล็กใส่เล็กเทรนเนอร์ใส่เล็ก
พี่โอเท่าไหร่ดีคะ
แค่นั้นแหละ
เอาอันนั้นออกหรือว่าใส่เพิ่มไหมคะ
เอานั้นออกด้วย
อันนี้เป็นเป็นสาธิตค่ะเป็นสาธิต
เออพี่เจี๊ยบไม่ไม่ช่วยด้วยนั่งนิ่ง นี่สมก็เป็นเทรนเนอร์มาก ดีมากค่ะพี่สิงห์
เทรนเนอร์พี่สิง
ค่ะ ให้มันได้เรื่องนะคะพี่สิงห์
แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือระหว่างเซตเนี่ยต้องพยายามจิบน้ำเข้าไป
ค่ะ
เพราะน้ำเป็นตัวที่ระบายความร้อนได้ดีที่สุดจากร่างกาย
พี่โอจริงไหมคะที่ว่าเราขณะซ้อมแล้วเรากินน้ำไปเรื่อยมันจะช่วยในการ
อืม
burn จริงหรือเปล่าคะ
มันทำให้ร่างกายของเราเนี่ย
คลายความร้อน
ถ้าเราขาดน้ำ ขณะที่เราออกกำลังกาย เมตาบอลิซึมเราจะต่ำ
ถูกต้อง
ดังนั้นร่างกายจะ burn ไขมันออกยากมาก
ถูกต้องมันจะ burn ได้น้อยลงเพราะระบบเมตาบอลิซึมมันต่ำมาก เพราะจะต้องจิบน้ำบ่อย
จิบน้ำเขียวด้วยนะ
โอเค
ๆโอ้ยฉันชอบน้ำเฮลบูบอย
เซ็ต โอเค
อุ้ย
สิบครั้งสิบเซตค่ะ
สังเกตนะสังเกตการทำงานของกล้ามเนื้อพี่โอนะขึ้นสุดลงสุด
พี่สิงห์ส่ง
เห็นไหม
ไม่ต้องละ
พี่โอ ขึ้นลงนิ่งมากหลังล็อกตลอด
อ่าฮะ
โอเค
อ่าพี่โอก็หายใจทางเหงือก
สุดยอด
ต่อไปนะคะเป็นดัมเบล leg lunge หรือบาร์เบล leg lunge ได้หมด
อ่าฮะเลือกได้อะไรหนึ่ง
ค่ะเลือกเอาอันใดอันหนึ่งขวด
น้ำ
อ่าฮะ
น้ำ ข้างนอกใช่
พี่โอ
โอ้
ไหมคะ
อยากได้บาร์เบล
ดีจังเลยอ่ะมีพริตตี้คอยถือผ้า
เออถือผ้าถือโปรแกรม
มีศูนย์หน้าผ้าเย็นศูนย์หน้า
ค่ะผ้าเย็นค่ะ
ค่ะ ธรรมดาที่ไหนล่ะคะ
พี่โออยากได้บาร์เบลหรือดัมเบลคะ
ดัมเบลดีกว่า
โอเคค่ะพี่โอ
ปิดปิดฝาค่ะ
โอเค
เอา warm ก่อนไหมคะหรือว่าเลย
เอาเลย
เอาลูกลูกเท่าไหร่ดีคะพี่โอ
เอาเอาอันนั้นออก
ฮะ เนี่ยให้พี่เอาดัมเบลลูกนี้
อ๋อดัมเบลหนูจะไปหยิบ บาร์เบลโอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไป โอเค
นี่ถ้าไม่ใช่ผู้หญิงที่แข็งแรงจะมาเลื่อนโต๊ะเลื่อนเหล็กนี้ไม่ได้นะ
ขอโทษนะฉันไม่ทำ
ซ้ายขวานับหนึ่งนะ
ซ้ายขวานับหนึ่งค่ะ
พี่โอหมายถึงขณะที่เก้าหนึ่ง
กระดาษเก้า
เก้า สองนี่คือหนึ่งนะคะ
โยจะอยู่กับที่
ยี่สิบครั้ง
ลักษณะการฝึกก็คือ
ยี่สิบครั้ง
เราจะเคลื่อนไหวอยู่กับที่ก็ได้โดยการสลับขา
อ๋ออยู่กับที่
หรือใช้ลักษณะของการเดินไปข้างหน้า
อ๋อ
อื
แล้วแต่
มค่ะ
ว่าวันนั้นเราจะเลือกเอาตรงไหน
พี่โอ
ค่ะ
ระหว่างสองอันมันมันทำไมมันต่างกันยังไงคะมันได้อะไรหรือ
อยู่กับที่มันจะเสร็จเร็วกว่า
มัน มันจะบีบหัวใจแตกต่างกัน
อ๋อ
การที่อยู่กับที่เนี่ยมันจะเสร็จเร็วแต่ถ้าเดินไปข้างหน้าปุ๊บเนี่ยบีบใจเหลือเกิน
ค่ะ อ๋อกว่าจะถึงกว่าจะเสร็จ
ก็จะถึง
โอเคนะ
ขอให้พี่โอโชค
วันนี้พี่โอแบบ
ครับผม
ดีค่ะ
เดิน
อ่า นะ
ซ้าย ขวา
อันนี้คือหนึ่งค่ะ
นี่คือหนึ่ง
หนึ่ง
สองค่ะ
สองน้ำหนักเหล็กแปดสิบเหมือนเดิมใช่ไหมคะพี่โอสังเกตนะพี่โอเล่นเล็กหลังพี่โอไม่เคยไม่เคยเลยที่หัวเข่าจะทิ่มไปข้างหน้าเลยปลายเท้าปลายขาข้างหลังต้องอยู่ใน center ย่อ
ใช่
ยุบ
ทิ้งน้ำหนักลงตรงกลาง
นะทิ้งน้ำหนักลงตรงกลางนะคะ
อ่า
โอเค
พี่โอจะไปไหนคะ
อะไรต่อ
หมดแล้ว
โอเค
อ่าวันอังคาร
วันที่สอง finish